สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> เดี๋ยวมานี่ <coughs> สิพามาอัปเดตสวนนะครับ ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ แซ่บคัก เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งกบนะครับพี่น้อง กบ คุณครับกบ คุณครับ เอาเอาเอา เอา เห็นบ่ครับ <coughs> คุณครับเต้นลงมาเต้นลงมา อยู่ในนี่มีบ่เนาะ จึง เป็นพันธุ์กบนานะครับ ปล่อยหาร้อยตัว อันนี้ครับ เออ เออตัวนี้ก็เลื่อนจังซี่ เห็นบ่ครับพี่ครับ เป็นเราแล้ว นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับ <laughs> อ่า นี่เห็นว่า พี่น้อง อืม อืม <laughs> สิไปใส่ สิไปใส่ อ่า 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 มึงได้หนีกันนะ น่านเห็นไหมครับ กบครับกบ ตัวกำลังพอดีพอดีนะครับซ้ำนี่ พอดีปิ้งเลย พอดีต้มแซ่บๆ <coughs> ผุนไปทางพุ่นแล้ว อ่า เอา <coughs> อืม <coughs> เบิ่งน้ำมันนี่มีบ่ครับนี่ เปิดเบิ่งกันนะ โอ้ยพุ่น พุ่นครับ รุ่นนี้กำลังพอดีต้มนะครับ กำลังพอดีป่น สามตัวป่น พอดีครับ เจ้าน้อยก็ พร้อมจับจำหน่ายนะครับคุณครับ เดี๋ยวสิพา ข้ามมาเบิ่งปลานะครับ บ่อนี้บ่อปลาดุกเลยครับนี่ ปลาหมอครับ หมอชุมพรหนึ่งนะครับนี่ บ่อนี่บ่เห็นมันดอกมันต้องวานเงีย เบิ่งปลาคอครับ นี่ครับปลาคอ ตัวก็ใหญ่หลายเติบแล้วครับ ประมาณน้อยๆหนึ่ง นี่ก็ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วครับสองอาทิตย์แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวบ่อนี้นะครับนี่ บ่อนี้สิว่าสิไปเอาปลาหมอมาลงอีกนะครับบ่อนี้ บ่ทันมีปลาครับบ่อนี้ ว่าสิไปเอาปลาหมอมาลงปลาหมอบ่ตาย ปลาหมอตายยาก แนวกินก็บักฮุ่งครับว่าหั้นก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกินกับปิ้งปลา ช่วงนี้ก็เห็ดก็ กำลังจับเม็ดนะครับเดี๋ยวจะมาจะถ่ายเห็ดให้เบิ่งครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิ อัปโหลดให้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ